เสื้อทีมฟุตบอลถือเป็นไอเทมที่เหล่าบรรดาแฟนคลับทีมหรือสโมสรฟุตบอลต่างๆต้องมีไว้ครอบครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชื่นชอบการสะสมของที่ระลึกจากทีมฟุตบอลในดวงใจไม่ว่าจะเป็นทีมของประเทศไทยเองหรือจากต่างประเทศทำให้เสื้อทีมฟุตบอลนั้นกลายเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันไม่เพียงแต่ในหมู่ชายหนุ่มเท่านั้นแต่ยังมีแฟนบอลจำนวนมากที่เป็นผู้หญิงด้วยเสื้อทีมฟุตบอลที่วางจำหน่ายในยุคสมัยนี้จึงมีให้เลือกมากมายจากหลายแบรนด์เช่น Adidas Nike รวมไปถึงแบรนด์ที่เป็นของสโมสรเองค่ะในบทความนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกเสื้อทีมฟุตบอลเพื่อเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถเลือกซื้อตัวที่ถูกใจและเหมาะสมกับตนเองมาสวมใส่ได้รวมถึงคัดเลือก สิบ อันดับเสื้อทีมฟุตบอลจากแบรนด์และรุ่นยอดฮิตที่มีคุณภาพดีมาฝากทุกคนด้วยจะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือเสื้อเชียร์ชลบุรี เอฟ ซี ฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด ชลบุรี เอฟ ซี สำหรับเสื้อทีมฟุตบอลจากชลบุรี เอฟ ซี รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดที่ผลิตสำหรับแฟนบอลชลบุรีโดยเฉพาะและถึงแม้ว่าจะเป็นเกรดแฟนบอลแต่ก็มีรายละเอียดและดีไซน์ที่สวยงามไม่แพ้ชุดแข่งจริงแถมโลโก้และลวดลายต่างๆยังใช้เทคนิคพิมพ์ลายคุณภาพสูงแม้จะซักทำความสะอาดหลายครั้งก็ไม่มีหลุดลอกอย่างแน่นอนส่วนวัสดุผ้านั้นเลือกใช้โพลีเอสเตอร์ที่มีคุณสมบัติระบายเหงื่อได้ดีไม่สะสมความร้อนนอกจากจะใส่เชียร์แล้วยังสามารถสวมใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สองคือเสื้อแข่งผู้ชายทีมเมืองทองยูไนเต็ดชุดเหย้าฤดูกาล สองพันยี่สิบ เมืองทองยูไนเต็ดเอาใจอดีตแชมป์ไทยลีก สี่ สมัยอย่างกิเลนผยองหรือทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่มากับแนว อาร์ อี ดี วี โอ แอล ยู ที ไอ โอ เอ็น ตัดเย็บเสื้อทีมฟุตบอลจากวัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาพร้อมกับเทคโนโลยี hydrophilic finishing ที่ดูดซับและระบายเหงื่อได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังประกอบด้วยผ้าตาข่ายด้านหลังร่วมกับการเจาะรูด้านข้างลำตัวช่วยระบายอากาศนอกจากนี้ยังมีดีไซน์เทปดำคอที่เพิ่มความทันสมัยและช่วยให้สวมใส่สบายมากขึ้นจึงเสริมความมั่นใจให้กับคุณได้ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเสื้อแข่งทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดเหย้าฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด Adidas สำหรับแฟนๆทีมจิ้งจอกสีฟ้าจากเมืองเลสเตอร์ที่กำลังมองหาเสื้อทีมไว้สวมใส่ต้องถูกใจเสื้อแข่งตัวนี้อย่างแน่นอนค่ะเนื่องจากผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ที่สามารถยืดหยุ่นได้ดีโดยมาพร้อมกับสีพื้นน้ำเงินซึ่งถือเป็นสีดั้งเดิมประจำสโมสรสุดเงางามอีกทั้งยังผสานเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง เอ อี อาร์ โอ อาร์ อี เอ ดี วาย ที่มีประสิทธิภาพของการระบายเหงื่อและกลิ่นอับมั่นใจตลอดวันเหมาะสำหรับทั้งใส่แข่งขันหรือร่วมส่งเสียงเชียร์ไปพร้อมๆกับสาวกจิ้งจอกสีฟ้าคนอื่นๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเสื้อแข่งอินเตอร์มิลานชุดเหย้าฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ไนกี้ คงไม่มีอะไรโดดเด่นไปกว่าสีประจำสโมสรน้ำเงินดำและลวดลายที่อยู่บนเสื้อแล้วล่ะค่ะ โดยเสื้อเหย้าตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากดีไซเนอร์ในเมืองมิลานยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส ที่ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกแฟชั่นลวดลายซิกแซกมาไว้บนผืนผ้า โดยเนื้อผ้านั้นเลือกใช้โพลีเอสเตอร์เพื่อใช้ในการดูดซับเหงื่อแถมระบายความร้อนได้รวดเร็วส่วนตราสโมสรนั้นใช้การปักแบบละเอียดเพื่อให้คงอยู่กับเสื้อได้ยาวนาน ไม่หลุดรุ่ยง่ายอีกทั้งตัวเสื้อยังเป็นทรง standard fit สวมใส่สบายไม่อึดอัดค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เสื้อแข่งผู้ชายทีมลิเวอร์พูล เอฟซี ชุดเยือนฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ไนกี้ หากดูไกลๆอาจจะไม่แตกต่างจากเสื้อทีมฟุตบอลที่มีสีสันฉูดฉาดเท่าไหร่นัก แต่เมื่อสัมผัสกับรายละเอียดที่แท้จริงแล้ว จะพบว่าเสื้อเยือนของลิเวอร์พูลรุ่นนี้มีความสวยงามมาก ซึ่งลวดลายที่อยู่บนตัวเสื้อนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากประตูหน้าสนามที่เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ประจำทีมอย่างแชงคลีเกตแชงคลีเกตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงแนวรุกในตำนานอย่างบิลแชงคลีนั่นเอง โดยเนื้อผ้าผลิตจากรีไซเคิลโพลีเอสเตอร์คุณภาพดี สวมใส่สบายดูดซับเหงื่อได้เยี่ยมระบายอากาศได้ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เสื้อแข่งผู้ชายทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดเหย้าฤดูกาล สองพันยี่สิบ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หากคุณคือผู้ที่ชื่นชอบทีมปราสาทสายฟ้า หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราขอแนะนำเสื้อตัวนี้เลยค่ะเป็นเสื้อแขนสั้นคอปกดีไซน์ที่สามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน โดดเด่นด้วยการผลิตภายใต้แนวคิด You Buy เท่ากับ You Reduce แค่คุณซื้อเท่ากับช่วยโลก เพราะตัดเย็บจากเส้นใยพลาสติกที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลขวดน้ำเพชรนอกจากนี้ลักษณะของเนื้อผ้าที่เบาสบายระบายอากาศได้ดีทำให้คุณพร้อมเชียร์ทีมโปรดได้อย่างสนุกสนาน หรือจะสวมใส่ในวันสบายๆก็ได้เช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเสื้อแข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดเหย้าเศษ สองพันยี่สิบส่วนสองพันยี่สิบเอ็ด Adidas เสื้อทีมดังขวัญใจหลายหลายคนอย่าง ทีมผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้โดดเด่นด้วยการออกแบบลวดลายริ้วบนเนื้อผ้า ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์แจ็คการ์ดรีไซเคิลสัมผัสนุ่มสุดรักโลก โดยผสมผสานกับเทคโนโลยีระบายอากาศล่าสุดอย่าง เอ อี อาร์ โอ อาร์ อี เอ ดี วาย ที่ช่วยดูดซับความชื้นและทำให้ผ้าแห้งเร็วมากกว่าเดิม อีกทั้งชายเสื้อด้านข้างยังถูกพาออกเพื่อให้สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้น ทำให้เป็นเสื้อฟุตบอลที่เหมาะกับการสวมใส่ในหลากหลายโอกาสค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเสื้อแข่งบาร์เซโลนาชุดเหย้าฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ไนกี้ ดีไซน์แนวขวางสลับสีเรียกได้ว่าเป็นลวดลายแรกๆของเสื้อทีมฟุตบอลทั่วโลก ซึ่งฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบส่วนสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ บาร์เซโลนาได้เลือกใช้ดีไซน์นี้อีกครั้ง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากชุดเหย้าของทีมประจำฤดูกาลเศษ หนึ่งพั เก้าร้อยสิบเก้า ส่วน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่ถือได้ว่าเป็นยุคทองแรกเริ่มของสโมสร และแน่นอนว่าด้วยชื่อชั้นของไนกี้นั้นไม่ทำให้คุณภาพย้อนยุคตามไปด้วยแน่นอน เพราะใช้วัสดุผ้าโพลีเอสเตอร์คุณภาพดีในการผลิต และใช้เทคนิคการปักตราสโมสรและโลโก้แบรนด์ลงบนเสื้อ ทำให้ติดทนนานมีโอกาสหลุดหรือขาดยากค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เสื้อแข่งลิเวอร์พูลชุดเหย้าฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด ไนกี้ นี่คือครั้งแรกของไนกี้กับการบรรลุข้อตกลงในการผลิตชุดกีฬาให้กับยอดทีมอย่างหงส์แดง ซึ่งก็เรียกได้ว่าเปิดตัวได้ดีกว่าที่หลายคนคิด เพราะสามารถทำยอดซื้อล่วงหน้าของเสื้อเหย้าตัวนี้ได้อย่างท่วมท้นจนผลิตไม่ทัน โดยดีไซน์ของเสื้อมาพร้อมกับความเรียบง่าย และเน้นไปที่สีแดงซึ่งเป็นสีประจำสโมสรเป็นหลัก และมีการเล่นลวดลายที่บริเวณแขนเสื้อและคอเสื้อด้วยสีขาวและเขียวอย่างลงตัว เหมาะกับการสวมใส่ในทุกโอกาสเล่นกีฬาก็ได้ลำลองก็ดี ซึ่งเสื้อรุ่นนี้ผลิตจากโพลีเอสเตอร์คุณภาพดี สวมใส่สบายดูดซับความร้อนและเหงื่อได้เป็นอย่างดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเสื้อแข่งปารีสแซงต์แชร์แมงชุดเยือนฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด ไนกี้ เชื่อว่าหลายๆคนแม้ไม่ได้เป็นแฟนบอลของยอดทีมจากปารีสทีมนี้ ก็ยังต้องรู้สึกหลงใหลในสีสันและดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะทางไนกี้ใช้สีสันประจำสโมสรในการออกแบบได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสีหลักของเสื้อที่เป็นสีขาว ตัดกับสีน้ำเงินของปกคอเสื้อและด้านในสุดใช้สีแดงสุดร้อนแรง ซึ่งแสดงถึงความแข็งแรงพร้อมที่จะพิชิตเจ้าบ้านโดยไม่เกรงกลัว ส่วนเนื้อผ้าก็ยังคงเลือกใช้โพลีเอสเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Dri-FIT ที่ดูดซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดีนั่นเองค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด